ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในร้านบุญเสริมกิจเกษตรแล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์อะไรของโฟร์แมนบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันเลยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ก็อยู่ด้านหน้านี้แล้วนะคะนี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์น้ำที่ช่วยบำรุง มีทั้งตัวแคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็มีไคโทซาน ใบอะมิโนโฟแมนนะคะ ค่ะ แล้วด้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ส่วนด้านนี้นะคะเราจะเรียกว่าปุ๋ยเคมีชนิดน้ำนะคะ ก็จะมี สาม สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด สามสาม แล้วก็สูตร สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็คือสูตร สิบสาม เสมอ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า สิบสาม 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 นั่นเองค่ะ
ค่ะ ตัวแรกนะคะตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนโฟแมนนะคะ ซึ่งมีธาตุอาหารแคลเซียมและโบรอนและธาตุอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับพืชค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงของผลและดอกนะคะ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยในการสร้างแป้งและน้ำตาลของผลผลิตเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไคโทซานโฟแมนค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวช่วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชค่ะ แล้วก็ทนต่อโรค ซึ่งทำให้พืชเนี่ยสามารถย่อยสลายและดูดซับธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสารจับใบโฟแมนนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซึมได้รวดเร็วนะคะ และช่วยในเรื่องของการลดแรงตึงของผิวใบ และอีกครั้งนะคะ สามารถฉีดร่วมกับชีวภัณฑ์อื่นๆ และธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอะมิโนโฟแมนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพืชสามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงและการกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนพืชค่ะ
และมาที่ผลิตภัณฑ์ต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือปุ๋ยเคมีชนิดน้ำนะคะ ของเราสูตร ยี่สิบเอ็ด สามสาม เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการส่งเสริมการเจริญเติบโตนะคะของต้น ช่วยฟื้นฟูสภาพต้นนะคะ เร่งการแตกยอดแล้วก็ควบคุมการออกดอกแล้วก็ผลิตผลด้วยค่ะ ที่สูตรต่อไปนะคะ นั่นก็คือปุ๋ยเคมีชนิดน้ำนะคะ สูตร สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะช่วยส่งเสริมการออกดอกติดผลนะคะบำรุงดอกได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยเพิ่มความหวานขยายขนาดของผลนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะยังลดการหลุดร่วงขั้วเหนียวรวมถึงผลแตกด้วยค่ะ และมาที่ปุ๋ยเคมีชนิดน้ำสูตรสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือสูตร สิบสาม เสมอนั่นเองหรือว่า สิบสาม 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 นะคะ ตัวนี้จะบอกได้เลยว่าครบจบในที่เดียวนะคะ ก็บำรุงทั้งต้นดอกแล้วก็ใบนะคะ ส่งเสริมการสังเคราะห์แสงแล้วก็ยังช่วยทำให้ใบเขียวเข้มอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์ทุกตัวกันไปแล้วนะคะ ว่าคุณสม บัติเนี่ยมีอะไรบ้างเกษตรกรนะคะที่แถวอยู่แถวนี้หรืออยู่ในสวนผึ้งหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็สามารถเข้ามาหาซื้อได้ที่ร้านนะคะ หรือว่าสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยว่า แต่ละตัวเนี่ยสามารถใช้กับพืชของท่านผู้ชมยังไงได้บ้างค่ะ ก็ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านบุญเสริมกิจเกษตรนะคะ จะอยู่ตรงข้ามตลาดนัดกำนันใยนะคะ หรือว่าง่ายๆก็ตรงข้ามธกสสาขาป่าหวายนั่นเองค่ะ ใครที่อย่างที่จอยบอกไปอยู่ใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ค่ะผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมร้านบุญเสริมกิจเกษตรด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์สำหรับวันนี้
ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย